วันอาทิตย์นะคะ มาแล้วก็มาอีกค่ะ รอบที่แล้วก็มาซื้อหมูปิ้ง วันนี้มาอีกนะคะ เดี๋ยวจะกลับศรีสะเกษนะคะ ก็เลยต้องมาซื้อคนซอยเดิมนะคะ อยู่ซอยอิ่มทิพย์97นะคะ โดนเวรคืนก็เลยไปอยู่ตลิ่งชัน <laughs> ขึ้นหอนกับมาหาสื่อจะก็เขาอยู่นี่นะคะ ใหม่ๆอยู่ไม่เป็นค่ะ ต้องมาที่นี่ซอยเดิมก็คือมาซื้อกับข้าวที่บางกรวยนะคะ แล้วก็หมูปิ้งเจ้านี้ลูกๆกินตั้งแต่เป็นเด็กจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวนะคะ ตามติดหมูปิ้งเจ้านี้ค่ะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ
เมื่อจ้า
ฮะ
เมื่อ
เมื่อบอก บอกหน่อยว่าอยู่จังหวัดอะไร
สารคามค่ะ
นะคะถามกันหลายเทื่อแล้วนะคะ
สารคาม
สารคามนะคะ ในเมืองเลยบอกคะ
พอจ้าโยมเพื่อกันตลาดไม่ใช่
อ๋อ แล้วบัดนี้ น้องเอ
ข้าวเหนียวไม่เอา ข้าวเหนียวนั่นป้านั่นมีแล้วเท่าไหร่
เอาแบบเมื่อวันนั้นน่ะ
จำไม่ได้สี่เหรอ
4 ห่อ 5 ห่อไปเลย5
ข้าวเหนียวหกค่ะ
นี่ค่ะ สั่งเลย5 ชุด ของเอก็สั่งอ่ะ
สั่งไปแล้ว
จ้ะ
ก็ห้าชุดรวมแล้วใช่ไหม
รวมแล้ว5 ชุด ชุดละ12 ไม้ที่ตุ้มแกก็ซื้อชุดหนึ่งแล้ว
นี่นะคะ
ต้องเผื่อแก
พอไหมพอ
พออาร์ตก็ชุดหนึ่ง อาร์ตก็ชุดหนึ่ง หรือจะเพิ่มให้เขาเพราะว่าเขากินต้องอิ่มนะ นี่ก็มาถ่ายนี่ขายเป็นชุดๆนะคะ
เวลากินแล้ว
ทำเป็นแพ็คอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่บอกว่าให้ทำเป็นชุดเลย
ชุด หุ่นเขาไปขายที่ไหนอ่ะโอ้ พอบ้านไปใส่ไปขายหม่องใดอีก
จ้า
แกไปขายที่ไหนอีก หรือขายหม่องเดียวนี่บ่
บ่ได้ไปขายและจ้าจ้าขายหม้องเดีย้ว
โอ ใช้หมูวันหนึ่งกี่กิโลเนาะนี่
ประมาณ40 โลจ้า
อู้วันละ40 โลนะคะ หมูโลเท่าใดคือนาง สัมผัสดาราได้เหมือนนี่
สัมภาษณ์ได้ละเอลีอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอเดินไปเซเว่นแป๊บหนึ่งถ้ารีถืออะไรกับของ
โอเคโอเคจ้าจ้าจ้า สัมผัสดาราตอบแม่ค่ะวันละ40 กิโลนะคะ หมูปิ้งเจ้านี้นะคะ มาสัมภาษณ์หมูปิ้งเพราะว่าเราซื้อกันมาตั้งแต่30 กว่าปี40 ปีได้นาง40 ปีว่าเขาแล้ว ไม้ละ7 บาทนะคะ กินตั้งแต่ไม้ละ2 บาท
3 7 ไม้ 20มั้ง
7 ไม้ 20นะคะ แต่ก่อน7 ไม้ไม้ละ3 บาท7 ไม้ 20ขายดีนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง อาชีพหนึ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยากไปเฮ็ดไปเฮ็ดเลยนะคะ แต่ว่าหมักหมูนี่สุดยอดนะคะ
เฮ็ดจังได
อร่อย
ขาย
ฮะ
จังได๋บ่ได้ขายเฮ็ดได้ขาย
บ่ <laughs> ผู้ใดอยากเฮ็ดอาชีพนี่ก็ต้องทนกับไฟเด้อค่ะ เด้อ ต้องใส่หมวกอีโม่งแนวนี้ <laughs> โอ้ยยังว่าสู้เอานะคะ
ก็ดำ
ก็
อันนี้เมียบ่เมียเราของลูกใส่ตัว
บ่ โอ้ยขายกันเป็นครอบครัวเป็นอาชีพเลยนะคะ เป็นอาชีพ สุดยอดนะคะ ช่วยกันนะคะ คนหนึ่งหายข้าวเหนียวค่ะ คนหนึ่งใส่ถุงค่ะ คนหนึ่งก็ปิ้งค่ะ ทั้งปิ้งทั้งย่างนะคะ ใช้เวลาเนาะ ใส่เวลาประชาสัมพันธ์บ่แม่นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะ เพิ่นมาหากินอยู่นี่ เพิ่นก็เฮ็ดดีก็อุดหนุนกันนะคะ มาทักมาทาย <laughs> มาให้กำลังใจนะคะ ยิ่งขายยิ่งรวยเด้อค่ะ แต่หมูก็แพงเนาะ วันละ40 กิโลนะคะ หมักเนี่ย น่าปลื้มใจแทนนะ
ด้วยค่ะเอาแค่นี้โอเค
ขอบคุณนะคะ
อร่อยมาก
ซื้อแล้วซื้อแล้วอร่อยมาก
เอาอีกแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก <laughs> แล้วนี่ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะ
ของเท่าไหร่คะเนี่ย
20ค่ะคุณ
อ๋อเอาป๋องไม่ซื้อไอ้เนี่ย เป็น60 บาท แม่ค้าก็ขายดีขายดีนะคะ น่าอร่อย ก็เรียกว่าไข่หงส์กับขนม
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทานะคะ
เนี่ยปลากระพง
ปลานึ่งปลานึ่ง
ปลานึ่งเหรออยากกินเหรอ
แม่อยาก
อ๋อได้สั่งดิปลานึ่ง
แม่ แม่เอาปลานึ่งอะไร ปลาอะไรนึ่ง
ช่อนก็ได้ปลากระพง ฮะ ปลาช่อนนึ่ง นิดเดียว ฮะไว้ตรงนั้นแหละ เหรอ
ปลา
ค่ะ
เพิ่มปลาทับทิมนึ่งมะนาวเนาะอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ปลาดุกฟูค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะอย่างเดียว
หนูฉันมากินฉันมาจ่ายเงินนะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
แบบ
โต๊ะตรงนี้เป็นโต๊ะเขา
เออ
เราไม่ขาย
โยโบขอไอ้นี่หน่อยดิจานตรงนั้นอะ
อะไร
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่
ค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องมาทานข้าวนะคะ อาหารที่ร้านนะคะ มื้อกลางวัน ในช่วงบรรยากาศครอบครัวนะคะ ครอบครัวของครูลี JO1 Official นะคะ เป็นครอบครัว ก็มีมาด้วยกัน9ชีวิตนะคะ สั่งทุกอย่างที่กินได้ อันไหนอร่อยจัดไปนะคะ ลูกสาวคนนี้ค่ะ กับหลานสาวนะคะ นี่ก็หลานสาวผมแดงสวยใช่ค่ะ นี่ก็เป็นพ่อบ้านนะคะ อร่อยนะคะ อาหารยิ่งกว่าโต๊ะกว่าเหลานะคะ เลือกกินตามสบายเลยค่ะ อยากกินอะไรก็จัดไปนะคะ จัดไปอร่อยอร่อย
ค่ะพี่รัฐ
อร่อยอร่อยนะคะ
เอากุ้งอบวุ้นเส้นปะ
เอาเลย
แม่หนอกนะคะแม่ของพี่ตุ้มนะคะ
อ๋อมีอันนั้นแล้ว
น่าทานนะคะ อาหารการกินอร่อยทุกอย่างนะคะ
ก็ต้มยำ
กุ้งอบวุ้นเส้น
ตักให้
ปลาดุกนะคะ คอหมูย่างนะคะ
ยายเอาต้มยำไหม
นี่ที่ คอหมูย่างแล้วก็ยำมะเขือยาว
ต้มยำไหม
ปลา น้ำปลานะคะ
อย่างเยอะแม่เอาต้มยำไหม
นี่ก็สาว
จ้า
ปานัดดาสู้ๆทานเยอะๆครูน้อยเข้ามาแล้วครูน้อยเข้ามาแล้ว
กินข้าวสิแม่ อาโบ
สวยสวย นี่ก็เป็นต้มยำค่ะต้มยำอะไรเนาะต้มยำกุ้ง
ค่ะ ต้มยำรวม
ทานข้าวครอบครัวของเรานะคะ ขายดีมาก เราก็มาทานข้าวนะคะ ในขณะที่ทานข้าวเราก็ทำบุญด้วยนะคะ เสียบไม้ทำบุญนะคะ นี่ค่ะก็จะไปทอดที่หนองบัวลำพูค่ะ ทำบุญแล้วนะคะงานกฐินนะคะ นี่บรรยากาศที่ร้านนะคะก็ได้ประมาณนี้ดูลูกค้าค่ะ มีของเล่นด้วยนะคะที่ร้านอาหารนี้แล้วก็มีต้นมะยมนะคะ มีของขาย ดูร้าน โชคดี ไป
ไม่ถ่ายแล้วนะ
จ้า
โอเคค่ะ
ไปโชคดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หนอแม่หนอเดินดีๆเด้อดูแลสุขภาพ จ้าน้องเอ๊ะด้วยขอ ให้สอบผ่าน
ไม่ทันแล้ว
เสียดายส้มตำเจ้านี้อร่อยนะ เที่ยวที่แล้วเราก็มากินอยู่ ขายดิบขายดีนะคะ เลยอดไปเลยวันนี้ <laughs> ร้านส้มตำคุณเล็กระวังรถค่ะระวังรถ บรรยากาศนะคะนี่ก็คือด้านหน้า ของขายนะคะเชิญชิมฟรี มีทุกอย่างโบ จะซื้ออะไรหมูแดดเดียวข้าวเหนียว อุ้ยสุดยอด มีครบหมดเลย ค่ะขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้าเรียนเชิญนะครับ
ครับผม